ສະບາຍດີທ່ານຜູ້ຟັງທີ່ເຄົາລົບທຸກທ່ານ ພົບກັບລາຍການວິທະຍຸພາກພາສາລາວ ສະຖານີວິທະຍຸ FEBC ລາຍການ 30 ນາທີຕໍ່ໄປນີ້ຫວັງວ່າຈະເປັນປະໂຫຍດຕໍ່ທ່ານຜູ້ຟັງໃນການດຳເນີນຊີວິດ ເມື່ອທ່ານຜູ້ຟັງໄດ້ຕິດຕາມລາຍການນີ້ ທ່ານກໍຈະມີຄວາມຫວັງ ມີຄວາມສຸກໃນການດຳເນີນຊີວິດ ເຊີນທ່ານຜູ້ຟັງຕິດຕາມໄດ້ດັ່ງຕໍ່ໄປນີ້. ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທ່ານຜູ້ຟັງທີ່ເຄົາລົບຮັກທຸກທ່ານ ພົບກັນອີກເຊັ່ນເຄີຍກັບລາຍການຊີວິດນີ້ຍັງມີຄວາມຫວັງ ຂ້າພະເຈົ້າພອນປະເສີດຜູ້ດຳເນີນລາຍການ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທ່ານຜູ້ຟັງເຂົ້າມາສູ່ລາຍການທີ່ຈະຮຽນຮູ້ບົດຮຽນແລະແງ່ຄິດສຳຄັນຈາກຫຼັກຄຳສອນຂອງພະຄຣິດທຳຄຳພີ ເພື່ອທ່ານຜູ້ຟັງຈະໄດ້ດຳເນີນຊີວິດຢ່າງມີສະຕິປັນຍາ ແລະນຳໄປປະຍຸກໃຊ້ໃນຊີວິດຕົວຈິງຂອງທ່ານ ເພື່ອທ່ານຈະໄດ້ເປັນຄົນທີ່ມີສະຕິປັນຍາ ແລະໄດ້ຮັບການອວຍພະພອນຈາກອົງພະຜູ້ເປັນເຈົ້າ ກ່ອນທີ່ພວກເຮົາຈະຮຽນຮູ້ຄຳອຸປະມາເລື່ອງຕໍ່ໄປໃນມື້ນີ້ ໃຫ້ພວກເຮົາມາຟັງເພງຈາກລາຍການຂອງພວກເຮົາກ່ອນຈັກໜຶ່ງສຽງເພງ ແລ້ວຈຶ່ງມາພົບກັນ.
ถ้าหากชีวิตคนเฮาที่เป็นไป จะทำสิ่งใดได้ดังที่ใจเฮาต้องการ สิ่งที่ใฝ่ฝัน ที่ทุกคนต้องการ นั่นคือการไปสวรรค์ด้วยกันทุกคน แต่กับชีวิตความจริงที่เป็นอยู่ มนุษย์บ่ฮู้ว่าตนบาปหลายเท่าใด แต่พระเจ้าฮู้ พระองค์ทรงเมตตาช่วยนำพาพระเยซูมาไถ่บาปเฮา และในวันนี้ทุกคนจึงมีสิทธิ์ขึ้นสวรรค์ สิ่งที่ใฝ่ฝันได้กลายเป็นจริง เพียงเฮายอมรับให้พระเยซูเป็นพระผู้ไถ่ และจงไว้ใจพระองค์คือผู้นำทาง เพียงอยากให้รู้ความจริงที่มีว่า พระองค์นั้นนาทรงฮักพวกเฮาทุกคน อยากให้เฮาฮู้ ให้เฮาได้เข้าใจ ว่าบ่มีสิ่งใดที่จะเปรียบปาน ถ้ามีปัญหาและเรื่องใดที่เฮากังวล ให้อธิษฐานและไหว้วอน ให้เฮาทูลขอจากพระองค์ผู้เป็นพระเจ้า และจงมั่นใจ เชื่อในพระสัญญา และในวันนี้ทุกคนจึงมีสิทธิ์ขึ้นสวรรค์ สิ่งที่ใฝ่ฝันได้กลายเป็นจริง เพียงเฮายอมรับให้พระเยซูเป็นพระผู้ไถ่ และจงไว้ใจพระองค์คือผู้นำทาง เพียงอยากให้รู้ความจริงที่มีว่า พระองค์นั้นนาทรงฮักพวกเฮาทุกคน อยากให้เฮาฮู้ ให้เฮาได้เข้าใจ ว่าบ่มี สิ่งใดที่จะเปรียบป
ท่านผู้ฟังที่เคารพ คำอุปมาขององค์พระเยซูเจ้าที่พวกเราจะศึกษานำกันในมื้อนี้
อยากให้เฮาฮู
มีชื่อว่า บ่มีผู้ใดฮู้วันและเวลา
้ ให้เฮาได้เข้าใจ
บ่มีผู้ใดฮู้วันและเวลา
ว่าบ่มี
ปรากฏอยู่ในพระคำมาระโกบทที่
สิ่งใดที่จะ
13ข้อที่32ถึง37พระคำมาระโกบทที่13ข้อที่32ถึง37ได้กล่าวไว้ว่า แต่เรื่องวันกำหนดหรือเวลากำหนดนั้นบ่มีผู้ใดฮู้ แม้แต่เทวดาในสวรรค์และพระบุตรก็บ่ฮู้ ฮู้แต่พระบิดาเจ้าองค์เดียวเท่านั้น จงเฝ้าระวังอยู่และภาวนาอธิษฐานอยู่เสมอ เพราะเจ้าทั้งหลายบ่ฮู้ว่าเวลานั้นจะมาถึงเมื่อใด เปรียบเหมือนกับชายคนหนึ่งที่ออกเดินทางไกล เพิ่นออกจากเฮือนของเพิ่นและได้มอบอำนาจปล่อยให้บรรดาคนรับใช้รับผิดชอบเฮ็ดเวียกของไผลาว และสั่งคนเฝ้ายามเฮือนไว้ให้ดี ดังนั้นจงเฝ้าระวังเตรียมพร้อมอยู่ เพราะเจ้าทั้งหลายบ่ฮู้ว่าเจ้าของเฮือนจะกลับมายามใด จะมาหัวค่ำ หรือเที่ยงคืน หรือเวลาไกลขัน หรือในตอนเช้า ย่านว่าจะมาในทันทีและพบเจ้าทั้งหลายนอนหลับอยู่ ถ้อยคำที่เฮาได้กล่าวแก่พวกเจ้านี้ เฮาก็กล่าวเตือนแก่ทุกคนเหมือนกันว่าจงเฝ้าระวังอยู่ ท่านผู้ฟังที่เคารพนี่ก็คือคำอุปมาขององค์พระเยซูเจ้าเรื่องที่บอกว่าบ่มีผู้ใดฮู้วันและเวลา คำอุปมาเรื่องนี้พวกเราจะเห็นว่า ชายคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของเฮือนเมื่อเพิ่นจะเดินทางไปเมืองไกลเพิ่นก็เอิ้นบรรดาผู้รับใช้ของเพิ่นมาและมอบหมายให้ทุกคนเฮ็ดตามหน้าที่รับผิดชอบของตนเองแม้แต่คนยามก็ต้องเฝ้าระวังอยู่ เพื่อจะได้ต้อนรับเมื่อเจ้าของเฮือนกลับคืนมาและเวลาที่เจ้าของเฮือนจะกลับมานั้นบ่มีไผฮู้พระคัมภีร์ได้บอกไว้เช่นเดียวกันท่านผู้ฟัง พระคัมภีร์ได้เว้าว่าวันเวลาที่องค์พระเยซูเจ้าจะเสด็จมานั้นบ่มีไผฮู้เทวดาก็บ่ฮู้พระบุตรก็บ่ฮู้ มีแต่พระบิดาเจ้าองค์เดียวเท่านั้นแสดงว่าวันเวลาที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาครั้งที่สองนั้นเป็นสิ่งที่พวกเราต้องรอคอยและมีสติอยู่เสมอดังที่พวกเราได้เรียนรู้ไปในคำอุปมาที่ผ่านๆมาที่บอกว่าการเสด็จกลับมาของพระเยซูเจ้านั้นพระองค์นั้นได้เสด็จมาครั้งทำอิฐคือตอนที่พระองค์มาบังเกิด เป็นมนุษย์และตายแทนบาปมนุษย์และเป็นคืนจากความตาย พระองค์นั้นเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ และองค์พระเยซูเจ้าทรงสัญญาว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองเพื่อมารับเอาคนของพระองค์ ท่านผู้ฟังที่เคารพ ในที่นี้เราจะเห็นว่าชายคนหนึ่งที่ออกจากเฮือนหรือว่าเจ้าของเฮือนนั้นเล็งถึงองค์พระเยซูเจ้า ที่พระองค์นั้นเสด็จขึ้นสู่สวรรค์และพระองค์นั้นได้ทรงมอบอำนาจให้กับพวกเราทุกคนหมายถึงผู้เชื่อให้รับใช้ตามหน้าที่รับผิดชอบของตนเอง และสั่งคนยามให้เฝ้าประตูอยู่ คนยามคืออย่างท่านผู้ฟังคนยามคือคนที่ต้องตื่นโตอยู่เสมอเพื่อจะเป็นคนที่เฝ้าต้อนรับเจ้านาย ยามรักษาความปลอดภัยคนยามจะบ่หลับไหล คนยามจะ ตั้งอกตั้งใจเฮ็ดตามหน้าที่ของตนเองเพราะว่าเป็นหน้าที่ที่ใช้ความรับผิดชอบสูงเป็นหน้าที่ที่ต้อง ใช้ความระมัดระวังและรอบคอบ เพื่อสังเกตสภาพการต่างๆฉะนั้นคนยามก็บ่สมควรที่จะนอนหลับแต่ให้มีสติอยู่เสมอ ท่านผู้ฟังที่เคารพก่อนที่พวกเขาจะฟังความหมายของคำอุปมาเรื่องนี้ให้พวกเขาพักฟังเพลงจากรายการของพวกเขาอีกจักหนึ่งเสียงเพลงแล้วจึงมาพบกันต่อ
อยู่ในโลกนี้ทุกคนซอกหาทางไป มีหลากหลายเส้นทางให้เฮาเลือกเดิน แต่บ่เคยได้พบความสุขล้นภายในสิ่งที่ได้มานั้นมีแต่ความว่างเปล่า ความจริงที่เฮานั้นยังอาจบ่เคยฮู้ว่าที่มีอยู่ได้สร้างมาเพื่อหลอกตัวเองแต่ความจริงที่แท้พระเจ้านั้นเป็นผู้สร้างจึงบ่มีทางที่พวกเฮาจะสร้างพระองค์ความบาปที่มีนั้นมันปิดกั้นเฮาไว้มันทำให้พวกเฮาบ่ฮู้ความจริงแต่พระเยซูบอกไว้พระองค์นั้นเป็นทางนั้นเป็นแสงสว่างเป็นชีวิตและเป็นความจริงเป็นทุกสิ่งที่เฮานั้นต้องการเป็นทุกอย่างที่เฮานั้นอยากมีมาบัดนี้พวกเฮาจึงฮู้ความจริงเพียงยอมรับเอาพระองค์มาเป็นผู้นำทางแล้วทุกอย่างชีวิตเฮามีแต่ความจริงความบาปที่มีนั้นมันปิดกั้นเฮาไว้มันทำให้พวกเฮาบ่เห็นความจริงแต่พระเยซูบอกไว้พระองค์นั้นเป็นทางนั้นเป็นแสงสว่างเป็นชีวิตและเป็นความจริงเป็นทุกสิ่งที่เฮานั้นต้องการเป็นทุกอย่างที่เฮานั้นอยากมีมาบัดนี้พวกเฮาจึงฮู้ความจริงเพียงยอมรับเอาพระองค์มาเป็นผู้นำทางแล้วทุกอย่างชีวิตเฮามีแต่ความจริง ພຽງຍອມຮັບເອົາພະອົງມາ ເປັນຜູ້ ນຳທ າງ
ท่านผู้ฟังที่เคารพ ดังที่ ข้าพเจ้าได้กล่าวไปแล้ว
ທຸກຢ່າງ
ในคำอุปมาเรื่องนี้ เจ้าของเฮือนได้มอบหมายหน้าที่รับผิดชอบให้พนักงานหรือว่าให้คนรับใช้แต่ละคนตามหน้าที่ของตนเอง แม้แต่คนยามด้วยก็ต้องได้เฝ้าระวังอยู่อย่างมีสติ เล็งถึงบรรดาผู้เชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าหรือว่าเป็นคริสเตียนที่ได้รับการมอบหมายจากองค์พระเยซูเจ้า พวกเขาได้มีสิทธิ์มีหน้าที่รับผิดชอบ พวกเขาควรจะเฮ็ดหน้าที่รับผิดชอบของพวกเขาด้วยความสัตย์ซื่อด้วยการมีสติและเฝ้าระวังอยู่ คืออย่างท่านผู้ฟัง คือการที่พวกเขาประกาศข่าวประเสริฐเรื่องราวของพระเจ้าและพวกเขารับใช้พระเจ้า เพราะว่าเมื่อเจ้าของเฮือนกลับมา เพิ่นจะมาคิดบัญชีกับทุกคนตามการกระทำของตนเอง ตามหน้าที่รับผิดชอบของตนเอง องค์พระเยซูคริสต์ทรงเสด็จกลับมา พระองค์ก็จะทรงคิดบัญชีกับผู้เชื่อทุกคนว่าพวกเขาได้รายงานบัญชีกับพระเจ้าแนวใด พวกเขาได้ประพฤติตนแนวใด พวกเขาได้มีชีวิตแนวใด ท่านผู้ฟังที่เคารพ เมื่อพวกเขาเบิ่งในพระคำมาระโกบทที่ 13 นี้ เป็นพระคำที่จะบอกพวกเขาถึงการดำเนินชีวิต ในขณะที่พวกเขารอคอยท่าการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์ การดำเนินชีวิตในขณะที่พวกเขารอคอยท่าการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์นั้นต้องเฮ็ดแนวใด สิ่งทำอิฐก็คือ พวกเขาบ่ต้องถูกเฮ็ดให้สับสนหรือว่างงในเหตุการณ์ต่างๆที่คาดบ่ถึงว่ามันจะเกิดหยังขึ้น ก็คือว่าพวกเขาบ่ต้องตกอกตกใจในเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดที่จะเกิดขึ้น ซึ่งองค์พระเยซูเจ้าพระองค์ได้ทรงทำนายไว้แล้วว่าในยุคสุดท้ายหรือว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับมาครั้งที่สองนั้นจะมีเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น จะมีโรคระบาด จะมีภัยพิบัติต่างๆ จะมีแผ่นดินไหว จะมีสงคราม จะมีความชั่วเกิดขึ้น เหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น ฉะนั้นพวกเขาบ่ต้องสับสนหรือว่าตกอกตกใจ พวกเขาบ่ต้องถูกเฮ็ดให้งง หรือว่าถูกเฮ็ดให้หลงไปกับเหตุการณ์ของโลกนี้ ในโลกนี้มีความทันสมัย การสื่อสาร เทคโนโลยีที่เจริญก้าวหน้า พวกเขาหลงใหลไปกับความบันเทิง ความทันสมัย ความสะดวกสบาย ถ้าพวกเขายังหลงใหลไปกับสิ่งเหล่านั้น พวกเขาก็จะเป็นคือกับคนที่นอนหลับ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นจะดึงพวกเขาให้ห่างไกลออกจากทางของพระเจ้า และบ่ได้มีชีวิตที่มีสติในการเฝ้ารอคอยฝ่ายจิตวิญญาณ บ่มีสติในการรับใช้พระเจ้าและรอท่าการเสด็จกลับมาของพระองค์ ฉะนั้นท่านผู้ฟังที่เคารพ เทคโนโลยีความเจริญก้าวหน้าเป็นประโยชน์สำหรับชีวิตของพวกเขา แต่พวกเขาก็ต้องใช้อย่างมีสติปัญญา อย่าให้สิ่งเหล่านั้นเป็นเจ้านายพวกเขา และก็นำพวกเขาให้เสพติดหรือว่าหลงไหลกับสิ่งเหล่านั้นจนเกินไป ท่านผู้ฟัง อย่างที่สองในการดำเนินชีวิตขณะที่พวกเขารอท่าการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ก็คือว่าพวกเขาบ่ควรจะย้านกลัวที่จะบอกเรื่องราวของพระเยซูเจ้ากับคนอื่นๆถึงแม้ว่าพวกเขาจะเว้าหยังหรือว่าเฮ็ดหยังให้พวกเขาก็ตาม มีผู้เชื่อหรือว่าคริสเตียนหลายคนที่บ่กล้าหรือว่าย้านที่จะบอกเล่าแบ่งปันเรื่องราวของตนเองเรื่องราวของพระเจ้าที่กระทำการที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเขาให้กับคนอื่นฟังเพราะว่าย้านคนอื่นที่จะดูหมิ่นดูถูกหรือว่าฮ้ายด่าหรือว่าย้านคนอื่นจะปฏิเสธบ่ยอมรับพวกเขา การที่พวกเขาเป็นคนที่ย้านกลัวที่จะเป็นพยานบอกเรื่องราวของพระเยซูเจ้านั่นเป็นสิ่งที่บ่ถูกต้องเพราะว่าอย่างท่านผู้ฟัง เมื่อพวกเขาได้รับพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระเจ้าพระผู้ช่วยให้พ้นเฮาก็ได้รับความพ้นได้เข้าในแผ่นดินสวรรค์หน้าที่ของพวกเขาก็คือแบ่งปันหรือว่าบอกเล่าเรื่องราวคำพยานชีวิตสิ่งที่พวกเขาได้รับจากพระเจ้านั้นให้กับคนอื่นซึ่งเป็นหน้าที่ของพวกเขาถ้าพวกเขาบ่บอกคนเหล่านั้นที่บ่ฮู้จักพระเจ้า พวกเขาก็จะบ่มีโอกาสที่จะเรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้าบ่มีโอกาสที่จะรับความพ้นจากนรกบึงไฟ เมื่อพวกเขาจากโลกนี้ไปจิตวิญญาณของพวกเขาก็จะทนทุกข์ในนรกบึงไฟตลอดไป ฉะนั้นเป็นหน้าที่ของพวกเขา และสิ่งหนึ่งที่อยากหนุนใจท่านผู้ฟังที่เชื่อวางใจในพระเจ้า บ่ให้ย้านกลัวหรือว่าอายที่จะ บอกเล่าเรื่องราวของพระเยซูเจ้าก็คือว่าเมื่อคนอื่นเว้าดูหมิ่นดูถูกพวกเขาฮ้ายด่าหรือว่าเฮ็ดสิ่งที่บ่ดีต่อต้านพวกเขาที่พวกเขากำลังรับใช้พระเจ้า ให้พี่น้องท่านผู้ฟังมั่นใจว่าคนเหล่านั้นกำลังปฏิเสธพระเยซูพวกเขากำลังปฏิเสธพระเยซูที่อยู่ในเฮาพวกเขากำลังปฏิเสธพระเยซูเจ้าที่พวกเขาเชื่อ ท่านผู้ฟังที่เคารพ การดำเนินชีวิตของพวกเขาในขณะที่รอคอยท่าการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูเจ้านั่น สิ่งที่สามก็คือพวกเขาต้องยืนหยัดเพื่อความเชื่อ และบ่ต้องแปลกใจเมื่อถูกข่มเหง ยืนหยัดเพื่อความเชื่อคืออย่างท่านผู้ฟัง เขาอาจจะถูกหมู่เพื่อน อาจจะถูกคนในครอบครัวอาจจะถูกสังคมที่จะ กดดันหรือว่าบังคับให้พวกเขาปะถิ่มความเชื่อ ปะถิ่มพระเยซูเจ้า พวกเขาอาจจะกดดันพวกเขาที่เชื่อวางใจในพระเยซูเจ้าว่าเป็นคนที่ถือศาสนาคนต่างชาติถือศาสนาที่บ่ดี ฉะนั้นท่านผู้ฟังพวกเขาควรจะยืนหยัดเพื่อความเชื่อก็คือว่าพวกเขาเชื่อในพระเยซูเจ้าผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้และเป็นพระเจ้าพระผู้สร้างโลกเป็นพระเจ้าพระผู้ช่วยให้พ้นที่ทรงฮักเฮาตายแทนพวกเฮาอยู่เทิงไม้กางแขน และให้พวกเฮามีชีวิตอันตลอดไปเป็นนิจอยู่เทิงแผ่นดินสวรรค์ฉะนั้นพวกเฮาควรจะมีความหนักแน่นมั่นคงบ่ต้องคลอนแคลนบ่ต้องหวั่นไหวเมื่อมีการต่อต้านเมื่อมีการข่มเหงฮ้ายด่าพระคัมภีร์ได้บอกว่า ให้พวกเฮามีความมั่นคง เพราะว่าเมื่อพวกเฮาอยู่ต่อหน้า คนทั้งปวง องค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าจะทรงประทานสติปัญญาให้กับพวกเขา จะมีถ้อยคำที่ มีสติปัญญาในการตอบคำถามต่างๆได้ และองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์เจ้าจะประทานความกล้าหาญความเข้มแข็งให้พวกเขาที่จะบ่คลอนแคลน สิ่งที่สี่ท่านผู้ฟังที่พวกเขาดำเนินชีวิต รอคอยท่าการเสด็จกลับมาครั้งที่สองของพระเยซูเจ้าก็คือว่า พวกเขาต้องอยู่ในศีลธรรม ก็คือการเชื่อฟังคำสอน ของพระคริสตธรรมคัมภีร์ พวกเขาต้องเฮ็ดตามพระคำของพระเจ้า พวกเขาที่เป็นผู้เชื่อหรือผู้ติดตามพระเยซูเจ้านั้นมีพระคริสตธรรมคัมภีร์เป็นคำสอนของพวกเขา พวกเขาบ่ได้อยู่ในศาสนา แต่อยู่ใน ความจริงของพระเจ้า เหตุฉะนั้น เมื่อพวกเขาเชื่อในพระคำของพระเจ้า พวกเขาก็ควรจะปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าด้วย การมีชีวิตที่อยู่ในศีลธรรมก็คือว่าสิ่งที่พระคัมภีร์ ต้องการให้พวกเขาหรือว่าสั่งให้พวกเขาเฮ็ด พวกเขาควรจะเฮ็ดตาม พระคัมภีร์บอกพวกเขาว่าให้พวกเขาฮักคนอื่น พวกเขาควรจะฮักคนอื่น พระคัมภีร์บอกพวกเขาว่าให้ฮักพระเจ้า พวกเขาก็ฮักพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าให้ฮักคนอื่นหรือว่าฮักเพื่อนบ้านเหมือนดังฮักตนเอง พวกเขาก็ควรจะปฏิบัติตาม พระคัมภีร์บอกให้พวกเขามีจิตใจเมตตา มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่น คนทุกข์ยาก ให้พวกเขาสำแดงออกมาเป็นการกระทำ พระคัมภีร์บอกพวกเขาให้มีการให้อภัยคนอื่น คนที่เฮ็ดบ่ดีกับพวกเขา พวกเขาก็ควรจะให้อภัยพวกเขาและสำแดงความฮักกับปฏิปักษ์หรือว่าคนที่เฮ็ดบ่ดีกับพวกเขา ตรงกันข้าม พระคำของพระเจ้าได้เตือนพวกเขาหลายอย่างบ่ให้เฮ็ดสิ่งที่บ่ดี การเฮ็ดผิดศีลธรรม การลิ้นสู้ผัวเมียคนอื่น การลามกอนาจารต่างๆ หรือว่าเรื่อง ความบาป การขี้ตั๋ว การเคียดแค้นคนอื่น การ นินทาคนอื่น การป้อยด่า การเป็นคนโลภ การบ่สัตย์ซื่อต่างๆ พระคัมภีร์ได้ห้ามพวกเขา พวกเขาก็ควรจะเชื่อฟังพระคำของพระเจ้า ท่านผู้ฟังที่เคารพ หากคริสเตียนหรือว่าผู้ติดตามองค์พระเยซูเจ้าดำเนินชีวิต ที่ดีอยู่ในศีลธรรมอยู่ในหลักคำสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้า ก็สำแดงถึงชีวิตของพวกเขาเป็นชีวิตที่ตื่นโต เป็นชีวิตที่บ่ได้นอนหลับอยู่ เป็นชีวิตที่ดำเนินชีวิตตามหน้าที่ที่พระเจ้ามอบหมายให้ก็คือ พระคัมภีร์บอกว่าเฮาตั้งพวกเจ้าให้เป็นเกลือและเป็นความสว่างของแผ่นดินโลกก็คือในสังคมที่มีความบาปความเสื่อมทรามในสังคมที่มืดมนแต่คริสเตียนว่าผู้เชื่อพระเจ้านั้นเป็นดังความสว่าง ส่องให้ทุกคนได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าได้เห็นความจริงความบริสุทธิ์ความชอบธรรมของพระเจ้า การที่พวกเฮากระทำความดีอยู่ในศีลธรรมนั้นบ่ได้หมายถึงว่าเฮ็ดเพื่อไปขึ้นสวรรค์เพราะว่าการที่จะได้เข้าในแผ่นดินของพระเจ้านั้นก็โดยความเชื่อเท่านั้นที่พระเจ้าประทานพระคุณให้กับพวกเฮาบ่ได้ขึ้นกับ การอยู่ในศีลกินในธรรมหรือว่าการกระทำความดี เพราะว่าการกระทำความดีนั้นบ่เพียงพอที่จะให้พวกเฮาไปขึ้นสวรรค์ได้ แต่ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าประทานพระคุณให้ทุกคนที่เชื่อวางใจในพระเจ้าให้ได้รับความพ้นแล้ว ท่านผู้ฟังที่เคารพ ให้พวกเขาพักฟังเพลงจากรายการของพวกเขาอีกจักหนึ่งเสียงเพลงแล้วจึงมาพบกันต่อ
ทนมาโดนหัวใจเปล่าเปลี่ยวเดียวดาย ภายในใจ บ่เคยลบเลือนชีวิตเก่า คน คอยเว้าจาแม้มีก็เพียงแต่เงาข้างกาย บ่เคยมีภัยผูกพัน และแล้วพระองค์นำข่าวประเสริฐมา เติมแห่งใจชีวิตที่บ่มี แห่งใจเคยอ่อนล้า ได้ฟื้นคืนเบิกบาน พระเยซูทรงเป็นฮักแท้ ในใจ คอยนำทางคนที่อ้างว้างเดียวดายเปิดใจ ให้พบฮักแท้ มีจริง เปลี่ยนดวงใจ ให้มีความหมาย พระเยซูทรงเป็นฮักแท้ ในใจ คอยนำทางคนที่อ้างว้างเดียวดายเปิดใจ ให้พบฮักแท้ และความจริง เปลี่ยนดวงใจ เปลี่ยนชีวิตนี้ให้พบฮักใหม่ อยากโอบกอดพระองค์เข้าอยู่ในใจ จะพันธนาการพระองค์ด้วยกายและวิญญาณ อยากจะขอบคุณที่มอบความอบอุ่น ในใจที่มี มอบแด่พระองค์จากใจ และแล้วพระองค์นำข่าวประเสริฐมา เติมแห่งใจชีวิตที่บ่มี แห่งใจเคยอ่อนล้า ได้ฟื้นคืนเบิกบาน พระเยซูทรงเป็นฮักแท้ ในใจ คอยนำทางคนที่อ้างว้างเดียวดาย เปิดใจ ให้พบฮักแท้ มีจริง เปลี่ยนดวงใจ ให้มีความหมาย พระเยซูทรงเป็นฮักแท้ ในใจ คอยนำทางคนที่อ้างว้างเดียวดายเปิดใจ ให้พบฮักแท้ และความจริง เปลี่ยนดวงใจ เปลี่ยนชีวิตนี้ให้พบทางใหม่ พระเยซูทรงเป็นฮักแท้ ในใจ คอยนำทางคนที่อ้างว้างเดียวดาย เปิดใจ ให้พบฮักแท้ มีจริง เปลี่ยนดวงใจ ให้มีความหมาย พระเยซูทรงเป็นฮักแท้ ในใจ คอยนำทางคนที่อ้างว้างเดียวดายเปิดใจ ให้พบฮักแท้ และความจริง
ท่านผู้ฟังที่เคารพ คำอุปมานี้ได้สอนให้พวกเรา
เปลี่ยนดวงใจ
มีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า
เปลี่ยนชีวิตนี้ให้
คือ การเฝ้าระวังอยู่
พบ
เฝ้ารอคอยต้อนรับองค์พระเยซูเจ้าที่จะเสด็จกลับมา ในขณะที่พวกเรายังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ พวกเราก็ควรจะปฏิบัติหน้าที่รับผิดชอบของตนเองอย่างสัตย์ซื่อ อย่างเอาใจใส่ และมีความหวังว่า ทุกอย่างที่พวกเราเฮ็ดลงไปนั่นแม่นเพื่อพระเจ้า และพระเจ้าจะทรง พอใจ พระเจ้าจะทรงอวยพรชีวิตของพวกเรา พวกเราบ่ได้อยู่เพื่อตนเอง บ่ได้อยู่เพื่อกิเลสตัณหา ความอยากความต้องการของตนเอง แต่อยู่เพื่อพระเจ้า ในขณะที่คนส่วนใหญ่ในโลกนี้พากันละเลย เพราะหยัง หลายๆคนก็มีความเห็นแก่โต คนส่วนใหญ่ก็เห็นแก่โต ความฮักก็น้อยลง พระคัมภีร์ได้บอกไว้ คนส่วนใหญ่ในโลกนี้พากันดำเนินชีวิตเพื่อตนเองเท่านั้น เพื่อความต้องการของตนเอง เพื่อสร้างห่างคูณมีความมั่นคงให้กับชีวิตของตนเอง เพื่อชีวิตของตนเองจะได้มีความสุขความสบายในภายภาคหน้า แต่พระคัมภีร์ได้เปิดเผยให้พวกเขาที่เชื่อวางใจในพระเจ้าแล้วว่า อย่าไว้วางใจในวัตถุเงินคำหรือว่าทรัพย์สมบัติ เพราะว่าพวกเขาบ่สามารถเอาไปนำพวกเขาได้ หรือว่าเพราะว่าถ้าพวกเขาเอาไปบ่ได้ เขาก็จะจากมันไปตัวเปล่า หรือว่ามันก็จะจากพวกเขาไป ทรัพย์สินเงินทองมันก็จะจากพวกเขาไปเอง ฉะนั้นท่านผู้ฟัง จากคำอุปมาเรื่องที่บอกว่าบ่มีผู้ใดฮู้วันและเวลานั้น เป็นการเตือนสติให้ผู้ติดตามพระเยซูเจ้าทุกคนให้มีชีวิตในการเฝ้าระวังอยู่ และอีกอย่างหนึ่งยังรวมไปถึงการดำเนินชีวิตที่ต่อต้านกับคำสอนปลอมครูสอนปลอมต่างๆ แม้แต่พระคริสต์ปลอมด้วย เพราะว่าในยุคปัจจุบันมีหลายคนอ้างตนเองว่าเป็นผู้วิเศษ มีหลายคนอ้างตนเองว่าเป็นพระเยซูคริสต์ แล้วก็มีคำสอนที่ปลอมต่างๆเกิดขึ้นเพื่อเฮ็ดให้คนหลงไปเชื่อในคำสอนปลอมเหล่านั้น ซึ่งบ่แม่นความจริงและขัดจากหลักคำสอนของพระคริสตธรรมคัมภีร์ ฉะนั้นท่านผู้ฟัง หน้าที่ของคริสเตียนก็คือว่าให้พวกเขาสัตย์ซื่อในการดำเนินในทางของพระเจ้าเรียนรู้ถ้อยคำของพระเจ้าก็คือ พระคริสตธรรมคัมภีร์และปฏิบัติตาม เพื่อพวกเขาจะบ่ถูก หลอกลวงบ่ถูกยั่วให้หลงไป ตามคำสอนปลอมต่างๆ พระเจ้าทรงปรารถนาให้พวกเขามีชีวิตที่เกียมพร้อมและเฝ้าระวังอยู่ ข้าพเจ้าหวังอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังจะได้รับพระพรในคำอุปมานี้ เพราะว่าองค์พระเยซูเจ้าจะเสด็จกลับมาเมื่อใดก็บ่ฮู้ ยามใดก็บ่ฮู้ พระคัมภีร์จึงบอกว่าหัวค่ำเที่ยงคืน เวลาไกลขันหรือว่าตอนเช้าก็บ่มีผู้ใดฮู้ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจะเสด็จกลับมาอย่างแน่นอน ท่านผู้ฟังที่เคารพรายการของพวกเฮาดำเนินมาฮอดนี้ก็สิ้นสุดเพียงเท่านี้ ก่อนจากไปข้าพเจ้าขอกล่าวคำว่าสบายดี ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่าน